ออกมาแล้วนะครับสำหรับผลการจับฉลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย เดี๋ยวเราไปดูว่าทีมไหนเจอทีมไหนกันบ้างนะครับและแต่ทีมมีโอกาสเข้ารอบมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย เริ่มที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับมาดริดเจอ chelsea นะครับโอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นทางมาดริดเข้ารอบนะครับเพราะว่าด้วยขุมกำลังและก็ความเก่าของนักเตะค่อนข้างที่จะเด็ดขาดกว่านะครับส่วนฝั่ง chelsea ครับต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ก็ฟอร์มดีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะฟอร์มดีถึงวันที่เจอมาดริดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกัน ส่วนอีกคู่นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับบ bayern munich นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่านี่โคตรคู่บิ๊กแมตช์เลยทางฝั่งของบาเยิร์นก็เพิ่งตบเต็งแชมป์อย่างเปแอสเชร่วงไป ส่วน man city นะครับโอ้โหต้องบอกว่าผลการแข่งขันแต่ละนัดโหดจริงฮาแลนด์นี่ลงเป็นยิงเลยนะครับต้องบอกว่ามองยากมากครับคู่นี้ว่าใครจะเข้ารอบไป แต่ส่วนตัวผมนะครับคิดว่าน่าจะเป็นบาเยิร์นเข้ารอบไปเพราะด้วยประสบการณ์นักเตะแล้วก็ความเก่านะครับบาเยิร์นน่าจะเก่ากว่านะครับแต่ก็ประมาท man city ไม่ได้นะครับเพราะอย่าลืม man city มีฮาแลนด์แล้วฮาแลนด์กับบาเยิร์นเนี่ยโอ้โหเจอกันบ่อยนะครับอาจจะเป็นงานง่ายของฮาแลนด์ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันมาอีกคู่นะครับอินเตอร์มิลานเจอกับเบนฟิก้านะครับโอ้โหคู่นี้ก็มองยากเหมือนกันนะครับทางฝั่งของเบนฟิก้าก็เรียกว่าฟอร์มดีทั้งในลีกก็ใน ucl เลยนะครับส่วนอินเตอร์นะครับในลีกฟอร์มอาจแผ่วๆนะครับแต่ในเวที ucl เนี่ยโอ้โหฟอร์มใช้ได้เลย แต่ส่วนตัวผมนะคิดว่าคู่นี้จะเป็นเบนฟิก้าเข้ารอบไป อันนี้ก็ต้องมารอดูกัน และคู่สุดท้ายนะครับเอซีมิลานเจอกับ napoli โอ้โหเรียกว่าทีมจากลีกเดียวกันเจอกันโอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่า napoli ค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนทั้งในลีกแล้วก็ใน ucl เนี่ยโอ้โห napoli ฟอร์มดีจัดนะครับส่วน เอ ซี มิลานนะครับในลีกเนี่ยฟอร์มอาจจะแผ่วๆหน่อยนะครับส่วนในเวที ucl เนี่ยต้องบอกเลยว่าเก๋าอยู่พอสมควรนะครับไม่แน่นะครับคู่นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับว่าอยู่ลีกเดียวกันค่อนข้างรู้ทางกันพอสมควรนะครับสุดท้ายก็ต้องรอดูกันนะครับว่าใครจะเข้ารอบไป แต่ส่วนตัวผมนะคิดว่าน่าจะเป็น napoli เข้ารอบมากกว่าเพราะว่าฟอร์มตอนนี้เนี่ยโอ้โหโคตรโหดนะครับเราเล่นบอลเนี่ยโอ้โหโคตรมันสำหรับ napoli นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับส่วนรอบ แปด ทีมนั้นนะครับไปแข่งช่วงเดือนเมษายนนะครับนั่นคือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็วันที่ สิบแปด สิบเก้านะครับก็ต้องมารอดูครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศไปนะครับจะเป็นมาดริดเจอกับบาเยิร์นเป็น napoli เจอกับเบนฟิก้าหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับ